มาเรื่อยๆครับหลัง กะเลกะลาเนี่ยมาเรื่อยๆเนาะ กะเลกะลาครับ มีถ้วยรางวัลการันตีชัวร์ครับ เหมือนป้อแป้ป้อแป้ตั้งแต่รอบแรกแล้วเนาะ เดี๋ยวรอคู่นี้จบกันนะครับ เราจะทำการแข่งขันในรอบรอง ชนะเลิศโดยใช้สนามหนึ่งครับปรับมาใช้สนามหนึ่งนะครับสนามเดียว เตรียมพร้อมเลยนะครับ BM88 ครับพบกระเทิงเตะ นะครับ BM88 พบกระเทิงเตะ
โรงเรียนจุ้ยฮั้วครับจัดกีฬา ฟุตซอลนะครับ หลายๆอยู่ครับวันนี้วันที่ 10 21 มิถุนายน8ครับเมื่อกี้เตะลูกโทษเอาของ
ถือว่า